ค่ะ มาซื้อกาแฟก็เลยเห็นวัด เอ่อ วัดสว่างหัวนาคำเนาะค่ะเนาะใกล้ๆใกล้ๆกับบ้านยายตาได้ค่ะเด้องามงามบ่ได้มาโดนแล้วเขาเจ้ามีของขายในวัด เป็นผ้าถุงเป็นของเยอะแยะเลยจ้า
แม่
จ้ะ
มือหลังพามาท้ายที่พามาอย่างเบิ้งที่พาไป
ว่าไงคะ เอาแม่ทายคำเดียวให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งชื่อว่างาม
เตือนถึงนั่นสิไปหายักษ์นั่น
โอ้โอ้ ตรงนี้จ้ะบ่ได้มา ตั้งหลายปีอู้คนก็เฮ็ดงามแท้พี่น้อง นะ วัดสว่างหัวนาคำเด้อค่ะเด้อผู้ใดผ่านมาก็แวะมาเบิ่งได้จ้า แต่มื้อนี้สิบ่ได้เข้าข้างในมื้อนี้สิได้กลับไปทำความสะอาด บ้านต่อ มาซื้อนะกับข้าวมาซื้อกาแฟค่ะ ก็เลย มาเห็น มาเห็นก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ คืองามแท้ สวยมาก เออบ่กล้าเข้าไปไหว้พระดอกมื้อนี้บ่ทันได้ สะสางเจ้าของอยู่พี่น้อง นะ งามค่ะงาม เดี๋ยวมื้อลุ้นสิพามาไหว้พระเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยววันหลังจะพามาไหว้พระ เพราะว่าตัวเองก็ยังไม่ได้ทำ อะไรเป็นชิ้นเป็นอัน กับบ้านเลยจ้ะ อันน่ะ เดี๋ยวเห็นกระเป๋ายายตาว่ามีกระเป๋าพายก็เลยให้น้องเปิ้ลพามาแวะ ก็สิไปซื้อกับข้าวก็เลยสิมาแวะ ซื้อกระเป๋า
ของน้ำที่คุณค่ะขอบคุณค่ะ
ถ่ายได้บ่ห้องน้ำอยู่พุ่นค่ะบัดนี้
อืมอันนี้เป็น
มีของขายเด้อพี่น้องค่ะ มีของขาย มี
เพื่อนไปหาเราแกว่าเป็นยังไง
กระเป๋ามีทุกอย่างเลย
พอไป ไปเก็บไปเก็บเงิน
ได้บ่ล่ะ
อุ้ยสวย
คันคันอันนี้พอระยานไหม
นับไปเนี่ย
อันนี้เป็นคนเสียงดังแล้วก็
เอ๊ะคือบ่
ขวดขวดใจเลยแหมแล้วเลยเป็นตื้นไหมยา
เอ๊ะคือบ่เก็บมาซ้ำนะหมื่นกว่าบาทนี่
กระเป๋าก็สวย แม่ค้าก็สวยพี่น้องค่ะ
คนนะว่า ว่าที่เอาที่ต้องได้ที่นะยา
วัดสว่างหัวนาคำถ้าแวะมาก็แวะมา
ว่าสั่น คนบอยมาที่ไอ้
อุดหนุนแม่ค้าเด้อค่ะเด้อ
ให้ด้านลงเฟซว่าจ้าสิว่าสิได้เด้
บ่ได้เราก็ซ้ำได้นะเล็กก็เล็ก
ต้นโพสีค่ะว่าสั้นพี่น้องค่ะยายตาบ่เคยเห็น มีหนามด้วย
เอาแม่
เหมือนต้นงิ้วเลย
ปีนไหมจ๊ะ
ไม่ค่ะ กินไม่ได้
เอา กาแฟ ไอ้นั่นจะถามดูเลย
มันมองไม่เห็นอ่ะ
อันนั้นร้อยแปดเก้า
เชียร์ไหม เชียร์ไหมค่ะเปิ้ลนี่ ถามยังรู้เลยจ้าเตะ ยายาไอ้ไปตัวแล้ว เอาทางนี้หอยเห็นปะ
อืม
เนื้อ
อันร้อย
เอามา
ทางนี้
แปดเก้านี่มันน้อยโพดเนาะ
นี่ให้เลย
มัน
อันนี้สองร้อยสี่เก้าครับ
มันบ่มี มักสีแดงๆหน่อย
มีแค่นี้พอแล้ว อันนี้ป่ะ โอ้ยกูก็เฮ็ดยังจับยังขึ้นไปติดหอยเนาะ
โศกโลกสนล้น
แตกบ่ละถ้วยอยู่วัด <laughs> ยัง
<laughs> ย่างอยู่บ้านถ้วยแตกที่วัดวันนั้น
อ่ะ เป็นโล่งๆนะ
เปิดออกชี
ก็เป็นโล่งๆแม่ ก็ใส่ซ้ำแม่สิใส่กระเป๋าซ้ำนี้นี่หน่อยๆบ่ต้องอะไรมากมายดอก
โอเค
เพราะแม่มักแดงบ่แม่นบ่ตัวนี้บ่
เอาใบแดงก็ได้
อันนี้ก็ร้อยแปดเก้า
เพราะว่าที่กินกับมันใหญ่มันใหญ่ซ้ำนี่เนาะถ้ามันใหญ่ซ้ำนี่มันสิโอเลย
สีแม่นบ่
แต่สีมันไม่ได้
อันนี้มันเป็นสีสีธรรมชาติ
ถือว่าแพงแล้วก็เอาแดงไว้ก่อนดีกว่า
<laughs>
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นมักคลาสสิกธรรมชาติจังซั่นนะ
เหรอเอาธรรมชาติก็ได้สนะ
เนาะ
อันนี้สองห้าค่ะ
เออ
น้องยาแม่นบ่
แมน
ตามราคาบ่
ลดได้ไหมคะ <laughs> ลดได้ไหมคะตี
ได้
อุ้ยแม่ค้ากับเบ้าดีดีโอ้แม่ค้ากับเบ้าง่ายๆพี่น้องย่องเอาเด้อผู้ใดมา
ได้ค่ะวันที่
ลดได้
วัดสว่างหัวนาคำ <laughs> ลดได้ค่ะ
เท่าไหร่ดิ
โอ้ค่อยตกหลุม
สองห้าสิบค่ะ
สองห้าสิบ เซ็นไว้
ได้
เซ็นแล้วไปอาลาดเหมือนคนผู้นั้นผู้นี้
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะมันหมานแต่เช้า
ตาเราไปซื้อกับข้าวต่อ
<laughs> น้ำก้นยางดีวะเตีย
ดำคนยังอยู่ขอบคุณมากค่ะ
<laughs> บ่แม่เห็นแม่เห็นอันอันเอ้ากระเป๋าแม่บ่มีกระเป๋าใส่น้องเปิ้ล น้ <laughs> องเปิ้ลก็เลยจอดรถเอ้านึกว่านึกว่าแล่นมาเรื่อยๆเด็กๆคนบ้านนี่สิน้องเปิ้ลเมนว่าซั่นว่า
เสีย ไปแล้วหนู
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
หามาปั่นนะเดี๋ยวพี่เปิ้ล
หาอะไรมาปั่น
ถามเอามันนี่
โอ้ <laughs> แซ่บบ่ <laughs> แซ่บบ่ อ่ะสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ โบย สวัสดีครับ โบย ปัดขอกินข้าวขึ้นนบไปแท้ ขอกินข้าวคือสวัสดีครับไปแท้ ฮะ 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 อ้าวพนักงานเก็บขวดสองคนนั้นทำไมนั่งคุยกันนานจัง เอามันเหนื่อยเหรอคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป้าค่ะ พนักงานเก็บขวดดิพี่น้องพนักงานเก็บขวดเก็บขยะ อันนี้คือตัวทด อันนี้คือเถียงนาน้อยยายบัวลี อันผ่านไปบ้านอันหนึ่งเอ้าคือเป็นมืดมืดผ่านไปบ้านอันหนึ่งอันยายละอ่อนหัวปักแป้นให้ เอาบ้านละเอาค่ะเลิศเลย อันนี้คือตัวทดช่วยเก็บขยะแต่ตอนนี้หิวนมเป็นปะ ตอนนี้หิวนม
ยินพี่พี่ อันเราอันทองสเปซสตาร์เราขึ้นยินพี่พี่ว่ามันใกล้เหงา
เตี๋ย
อย่ามาลูกอย่าไปอย่าไปมานี่มาเร็วมา
บ่กัดบ่กัดมาเลยจ้าไม่กัด
มาเร็ว
บ่กัดบ่กัด นั่งดีๆนะ นั่งดีๆนะคะ อย่าโดดลงมานะลูก เดี๋ยวยายจะเป็นเหตุ กินนมก่อนนะ <laughs> ไงง่องเลย
แข้งจ้า
แมงแข้งจ้าพี่น้องคะแมงแข้งยายกินบ่เป็นค่ะ
จ้าหอมหอม
เดี๋ยวพี่เปิ้ลจะซื้อไว้ให้เพิ่น
จ้า
<laughs> ยายกินบ่เป็น
อะไรหรือ
แม่แข้งจ้ากินได้จ้าหอมหอมจ้า
ว่ากินไม่เป็น แมงแข้งเพิ่นเพิ่นเอิ้นแมงแข้งขาโปแม่นบ่คะ
จ้า
แม่แม่ไม่กิน
กินได้จ้าหอมหอมจ้า
กินแล้วอย่าหืดขึ้นนะ ถ้าหืดขึ้นแล้วที่ตายไม่เอานะ
ไม่มัน มันเป็นยาพ่นหอบปีศาจจะร้อยอ่ะอืม
เอ้ยขึ้นทางหัวเลย
หอมจ้า
หกได้ป่ะจ๊ะ
หมกละยี่สิบจ้าสามหมกห้าสิบจ้าหกห่อร้อยจ้า
อืมเอาหกข้อร้อยบ่ขาดบ่เกินใส่แมสเกินมันที่ถือตำรวจจับหมกซิมก็บอกอันหมกซิมก็หมกซื้ออันเดียวกันติลูก
จ้า จ้า
<laughs> ซิมแล้วก็ต้องรับผิดชอบนะคะ อยู่บ้านไหนล่ะ
บ้านหนองโปคำปะโอดจ้ะ
เนี่ย ไม่รู้เด้อคำ
โอ้ อันนี้เด้บ้านคำปะโอแม่นบ่
คำปะโอ
คำมันป่าคำปะโออหย่างนี้บ่แม่นบ่คือแม่นดัง
คำมะโฮ
คำโม
ท่านจ้าท่าอะไรจ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ระวังรถนะคะ เดินออกไปรถแห้งรถเรียนแห้ง
แนมรถเด้อลูกรถอันแล่นไวไวขายหมดไวๆเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ แม่ค้ากะอุ้ย มืออ่อนอ่อนพี่น้อง อ้าว ไปสิคะ
มันยังไม่สิบโมงห้าสิบเลยค่ะ
ไปแม่ไปแม่แม่แม่
ไปฮะฮะ
ไปใส่สุดไปธนาคารเลยไป
ทำงานนะคะ
เราต้อง
ยายจะไปทำธุระแป๊บหนึ่งค่ะกายายกลับมาให้เรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
อ่าทำไม